โดนนะครับ โดนนะครับนั่นนะ โดนแล้วนะฮะ โอ้ยเอ้ยเชือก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  เฮ้ย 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 อุ้ยเชือกจะขาด เชือกจะขาด ใครอยู่ตรงนี้บ้าง ช่วยหน่อย โอ้โห สวาย สวายคือบึกเนี่ย สวายคือบึกเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับนานะ หมายเดิมครับ สะพาน บ้านไผ่ขวางฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมง 6 โมงเช้าครับ แสงเริ่มมา มาลุ้นดูครับวันนี้เช้านี้ จะเหนียวสักกี่ที ขึ้นช่วงเช้า นี่ไหวนะตัวนี้ โดนนะครับ โดนนะครับนั่นนะ โดนแล้วนะฮะ โดนแล้วครับ โดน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  โดน ขึ้นมาอย่ามุดอย่ามุดอย่ามุด อย่ามุดขึ้นมา ขึ้นมา อย่ามุด มุดอยู่ข้างล่างนะฮะ มา มุดนะครับ ไม่ยอมขึ้น อุ้ยจะขึ้นบนนะจะขึ้นบน เอาจะขึ้นบนแล้ว อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น โดนนะ โดน โอ้ไปแล้วไปแล้วอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น โอ้ยเอ้ยเชือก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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเชือกจะขาด เชือกจะขาด โอ้ เชือกเป็นขุยแล้วนะ เชือกเป็นขุยเลย อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นโอ้โหเชือกเป็นขุยเลย โอ้ตายแล้ว เอ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น เอา หลุด ออกมาออกมา โอ้โหเชือกเป็นขุยเลยครับ เอ้ยเอ้ยยอมได้แล้วยอมได้แล้ว ยอมเถิด โอ้ยเชือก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  เฮ้ย โอ้ย ยังไงเนี่ย ออกมา เอ้ยเชือก โอ้โห ยังไงดีเนี่ย โอ้ไม่มีใครช่วยนะครับนะ เชือกก็เป็นขุยอีก ไม่มีใครช่วยอีก ยอมได้แล้ว ปลาอะไร โอ้เชือก โอ้โห อะไรเนี่ยสวายเหรอ ไม่มีใครช่วยเลย ใครอยู่ตรงนี้บ้าง ช่วยหน่อย โอ้โห สวาย สวายหรือบึกเนี่ย สวายหรือบึกเนี่ย โอ้ ไม่มีใครช่วยกันนะ เออ ไม่มีใครช่วย คนเดียวฮะ เออ เอายังไงดีเนี่ย เดี๋ยวที่เกาะนะฮะ ที่เกี่ยวปลามก่อน โอ้ เชือกก็จะขาด เอาขึ้นยังไงดีเนี่ย แกที่เกาะก่อนฮะ โอ้มาคนเดียวเลยนะ มาคนเดียวด้วยโอ้โหมันเข้าแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกมาออกมา โอ้ตายแล้ว โอ้ ตายแล้วครับ โอ้ยอย่าเพิ่ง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 โอ้มันมีแรงอีกแล้ว เพิ่ง ที่เกาะที่เกาะที่เกาะ อุ้ย จะร่วงเอกสารรถ โอ้ยติดผัก เฮ้ย โหมาหาดงผัก ตายแล้ว โอ้โหทุลักทุเลกันนะ มาคนเดียว ไม่มีใครเลย ทุลักทุเลฮะ โอ้ มาคนเดียวเท่านั้นนะ โอ้ตาย โอ้ ติดผักหนักมากเลย โอ้ ขอก็น่ารักจังเลย ติดผักติดผัก โอ้ย โอ้โห โอ้ติดผัก เฮ้ยผักมา ผักมา ลบก่อน โอเค คนเดียว คนเดียว การเกี่ยวปลาครั้งแรก โอ้ย หลุดนะ โอ้ ติดยาแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว ไม่มีใครมา โอ้ยผักมา โอ้ย โอเค ผักมา เอ้ย เมื่อย เมื่อยฮะ คนเดียว ของก็น่ารักจังเลย โอ้โห ติดผักแล้ว เอา ติดแล้ว ติดเหงือก โอเค สาวเลยนะ โอ้โหเป็น10ตัวนี้ ปลาบึก ปลาสวาย มาแล้ว มาแล้วครับนะ โอ้ เล่นเอาเหนื่อยเลย ปลาบึกหรือเปล่าครับตัวนี้ผมก็ เพิ่งเคยยิงได้แล้วนะ โอ้ เล่นเอาเหนื่อยแล้วคนเดียว เหนื่อยแล้วนะคนเดียว บ่าวคนเดียวเช้านี้โอ้โห ก็น่ารักจัง ของเกี่ยวปลาผม โอ้ นี่ฮะ โอ้ เล่นเอาเหนื่อยแล้วนะ ปืนอยู่นู่นฮะ โอ้โห เล่นเอาเหนื่อยเลยคนเดียว ตรงนี้เลยฮะนะ ใกล้ๆเลยฮะ ตรงนี้เลย นี่ฮะ โอ้ ตัวแรกนะครับนะตัวนี้ ตัวแรกที่ยิงได้ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ โอ้โห มาคนเดียว <laughs> มาคนเดียวครับ ไม่มีใครช่วยเลย เอาเอง แขนนี่ล้าหมดเลยนะโอ้โห ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยที่จะเล่นตัวขนาดนี้ได้ โอเคครับ <laughs> สุดยอดกันนะโอ้ โอ้ใหญ่ ผมขอเคลียร์อุปกรณ์ก่อนเลยนะฮะ ว่าน่าจะกลับเลยครับตัวเดียวก็คงพอแล้วครับโอ้โห โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ นี่ฮะ ปลาบึกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นปลาบึกนะ ผมก็เพิ่งเคยยิงได้เนาะ ครั้งแรกเลย โอเคครับ นี่ครับนะ ฉู่ฉี่ปลาบึกนะครับ ฝีมือแม่บ้านผมเองครับนะ ผมจะมาลองชิมนะฮะอันนี้จะเป็น ครั้งแรกของผมนั้นที่ได้ กินปลาบึก เพิ่งยิงได้ครั้งแรกนะครับ ลองดูครับ นี่ครับก้อนใหญ่ๆหน่อย อร่อยเลยครับนะ ผมก็คิดว่ามันจะคาวนะครับแต่ มันไม่คาวนะครับเพราะเนื้อมันแน่นๆอร่อยเลยครับ ปลา ฉู่ฉี่ปลา บึก ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้อง ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆน้าทุกคนนะครับที่คอย เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอด ผมก็จะ พยายามปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ผมยังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับนะ แล้วก็จะ พยายามทำคลิปให้นะ ได้รับชมกัน ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับนะหิวข้าวแล้ว ตั้งแต่เช้าแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับสุดยอดครับ